ราชเดช Muaythai2000
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็2 อาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่เอ็นครับ
ก็ยังอยู่ที่เดิม แล้วมีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นั่น
ก็มีพวกเพื่อนในค่ายครับเด็กรออยู่พอดีช่วยปั้ม
พวก ก็พวกพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้22
เราสูงเท่าไหร่
170
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็57 58
เราเป็นมวยสไตล์เลยครับ
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับ พฤหัสน้อย เคยต่อยกันยัง
ก็ไม่เคย
ยังไม่เคยต่อยกับพี่เพชรพฤหัสเลย แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ก็เขาก็ฝีมือเรา
อ๋อฝีมือชนฝีมือเลย แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
เราก็แก้เกมจากค่าย
ก็ต่อยตามสไตล์ก่อน เดี๋ยวไปแก้ไขบนเวทีใช่ไหม
ครับ
ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่ระยอง
ก็ระยอง
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
นั้นช่างต่อยครับ
ช่างต่อยต่อยเวทเท่าไหร่วันนั้น
121ครับ
121วันนี้มาต่อย120เนาะ
ใช่
แล้วผลวันนั้นเป็นไง
ก็แพ้
พ่ายแพ้คะแนนแพ้ใครวันนั้น
ใช่ แพ้เด่น
อ๋อไปพ่ายแพ้คะแนนมา แล้ววันนี้ก็เลยมาช่อง7เลย
ครับ
แล้ววันนี้ต่อย120เมื่อกี้สอบหนักยัง
ก็สอบแล้ว
คิดว่ามาเกินมาขาด
เกินปอนด์หนึ่ง
ปอนด์หนึ่งก็คือมาวิ่งตอนเช้าเนาะ
ใช่ครับ
ร่างกายไฟต์นี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิด
ใช่
พอชนะกับค่ายเนาะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็3 โล 4 โลครับ
3 โลได้ 3-4 โลได้เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละ
ครับ ก็จำไม่ได้
หลักร้อยบวกไหมหรือยังไม่ถึง
หลักร้อยแล้ว
ได้แล้วเนาะ
ครับ
เราคนจังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากเชียร์ฝากใจครับเกมนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอให้เราโชคดีขอบคุณมากครับไป
ครับ